สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาดูยอดทุเรียนที่มันงอนะครับ เป็นยอดงอๆเนาะ วันนี้มาดู ว่ายอดจะเริ่มตั้งขึ้นหรือยังนะครับ ก็เป็นต้นทุเรียนที่ปลูกช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็เป็นการติดตามผล อัปเดตไปด้วยนะครับ ก็ครบ 2 ปีเมื่อเดือนธันวาคม สิ้นปี 67 นะครับ วันนี้ก็ เป็นเดือนกุมภาพันธ์ ปี 68 ก็ 2 ปีกับอีกเดือนกว่าๆนะครับ คลิปก่อนที่ผมได้ลงคลิป ตอนนั้นก็เป็นยอด เป็นงอๆนะครับ ยอดมันจะงอเนาะ ยอดมันจะไม่ชี้ขึ้นนะครับ มาวันนี้เริ่มชี้ขึ้น นี่ครับ ยอดประธาน เป็นยอดที่ใหญ่นะครับ ยอดอวบเลย นะครับ ยอดอวบ เนี่ยอวบใหญ่นะครับ ยอดสวย ก็ เกี่ยวกับการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ เกี่ยวกับการให้ปุ๋ยให้น้ำเราดูแล น้ำให้ทุกวันนะครับ น้ำให้ทุกวันเลย เป็นโคกนะครับ เป็นโคก เนี่ย โคก slope ลงมานะครับ ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ตัวหน้าสูงเนาะ ก็ใช้เป็น 12-33 นะครับผมใช้ 12-33 เป็นการดึงยอดนะครับ ดึงยอด แล้วก็กระตุ้นด้วยปุ๋ย สูตรเสมอเรานี่แหละนะครับ กระตุ้นบ้าง นะครับ ทำให้ยอดมัน ขึ้นได้นะครับ จากครั้งก่อนเดี๋ยวให้ผมดู อีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ยอดประธานจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นงองอลงนะครับ จะงอลง ตอนนี้ตั้งขึ้นนะครับ ตั้งขึ้นแล้ว นะครับ แต่ก่อนเป็นแบบนี้นะครับ มันจะงอ มันก็เกี่ยวกับสภาพอากาศด้วยนะครับ สภาพอากาศที่มันเย็น มันหนาวจัดเนาะ ที่ผ่านมานะครับ มันทำให้ยอดทุเรียนนี่ออกยากนะครับ ออกยาก เป็นการปลูกทุเรียนในเขตพื้นที่อีสานด้วยนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะ แปรปรวนนะครับ มีร้อนมีลมมีหนาวนะครับ ต่อจากนี้ไปก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มอุ่นขึ้น ปีนี้เขาว่าฝนน่าจะมาไวนะครับ ตามที่ฟังๆ มานะครับ เราก็ดูจากความหนาวนะครับ ถ้าหนาวนานฝนก็จะดีนะครับ ฝนจะดีตามที่เคยเห็นมานะครับ เราก็พยากรณ์ตามคำโบราณโบราณเนาะ พยากรณ์ตามกรมอุตุ เราก็ต้องดูกันไปนะครับ อนาคตจะเป็นอย่างไร ก็มีขี้นกมาขี้ใส่ นกชอบมาจับมาเกาะ ปีนี้น่าจะโตดีนะครับ ถ้าฝนมาไว ทุเรียนจะงามนะครับ ปีนี้ทางอีสานนะครับ ทุเรียนนี่จะงาม ถ้าฝนมาเร็ว เขาจะนำไนโตรเจนเนาะ ไนโตรเจนมาพรึบเดียวเนี่ยขึ้นเลยนะครับ ฝนตกครั้งเดียวมันจะพรึบขึ้นเลย ถ้าเรารักษามาได้ระดับนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าเรารักษามาได้ประมาณนี้นะครับ ผ่านหนาวเนาะ ผ่านหนาว ต่อไปมันก็จะแล้งแหละ หน้าแล้งร้อน ถ้าฝนมาเร็วนี่งามนะครับ ยังไงก็งามนะครับ การดูแลหญ้าเราก็คงสภาพไว้นะครับ หญ้าเขียวดี ดินชุ่มก็โอเคแล้วนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม วันนี้ก็มาดูยอด ยอดที่มันงอเนาะ ยอดที่มันงอ มันงอแบบนี้นะครับ แล้วมันตั้งขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นยอดประธานเนาะ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณ 5 นาทีเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณครับผมที่รับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ